อืมถ่ายละ อันนี้
วันนี้จะทำแกงเส้นนะคะ อันนี้เจียวกระเทียมค่ะ
กระเทียม
กระเทียมเจียวยังไม่ทันได้สุกหรอก
อื
คนก่อนย่านไหม
ม
เป็นอาหารมาค้นเพราะว่าย่านมันไหม
นี่ นี่ตีนไก่
อันนี้ต้มตีนไก่โครงไก่
โครงไก่
ใส่หัวผักกาดขาว
ให้สุกก่อน
ใส่ฟ้าไทยแล้วก็เกลือแค่นั้นแหละแล้วก็ต้ม
อืมเดี๋ยวจะ
ให้มันเปื่อยแล้วก็ใส่น้ำตาลกรวด น้ำตาลกรวด
เดี๋ยวใส่ลูกชิ้นแล้วก็เส้น
แล้วก็จะมีลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
แล้วก็เส้น
ลูกชิ้นหมูเด้ง ลูกลูกชิ้นอะไรลูกเด้ง
อืม ลูกชิ้นเอ็น โคเด้ง
แล้วก็เส้นสายฝนนี่ไง
ก็เส้น เส้นเฮ็ดแกงเส้นเด้อมื้อนี้
วุ้นเส้นเห็ดแกงเส้นด้วยจ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจียวกระเทียมน้ำ
อืมกระเทียม
กระเทียมเจียว เออกระเทียมเจียวนะคะ
อืม
เดี๋ยวสิมีพวกเครื่อง ไอ้ปรุงมันก็สิมีถั่วงอกต้นหอม ถั่วงอกต้นหอมกระเทียมเจียวแล้วก็ พริกขั่วพริก ไก่มันสีมาแล้วลดไฟก่อนเออลดแล้ว นี่ค่ะกระเทียมเจียวใครละ เนาะ อยากบอหอมทะลุจอไหมคะ นี่นะ กำลัง
ช้อนฟองออก
กำลังต้มโครงไก่แล้วก็ตีนไก่ใส่ด้วยกัน เป็นน้ำสต๊อกเดี๋ยวก็เอาเส้นใส่ พวกตีนไก่เปื่อยก่อนบาทาไก่ มันเปื่อยก่อนถึงจะ นี่นั่นถึงจะเอาวุ้นเส้นลง อืมคุณอ่ะไก่กำลังตึง อืม ครับ
อวบๆเลย
กำลังตึงกำลังตึง แล้วก็โครงไก่ซับเป็นตอน ฉับเป็นชิ้นๆไม่ต้องให้มันชิ้นเนี่ย ต้มน้ำสต๊อกนัวแล้วแสบแล้วเนี่ยโอ้ตายลืม พอ พอแล้วนี่ พอพอพอ เนี่ยพอดีเลย
เหลืองทั้ง
พอละเดี๋ยวมันไปซุกข้างนอก กรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทำให้นะ ทำพริกเผา ใส่แคบหมู
ทำพริกกากหมู
เออ แล้วก็เอาพริกผัด นี่เห็ดพริกเผาเนี่ย ทำไว้กินหลายวันก็ได้ พริกเผานี่แล้วละเนี่ย เร็ว ดูพริกเผาสิคะ ใส่แคบหมูกรอบๆพอแล้วปิดไฟ นี่ค่ะ กระเทียมเจียว แล้วก็ พริกเผาผัดใส่แคบหมู
พริกเผา
กินกับแกงเส้น ดิวุ้นเส้นนะ ทุกคน โอเคนะคะ แซ่บๆ